นี่ครับ ลูดขอบครับลูดขอบครับด้วยเกลือฟองน้ำครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมเดอะแม็คปูนด่วนครับ
นี่
วันนี้โรงงานบางบัวทองครับ
อันนี้คิดค้นมาเองนะครับ
เช็คสลั้มคันแรกโดยอาจารย์เสือครับ
ใครจะเอาไปทำเป็นตัวอย่างก็ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ เกลือฟองน้ำครับ ตัดให้เสมอกับขอบคิ้วครับ
ผมนายคอนกรีตครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own.
สวัสดีครับอยู่กับผมเดอะแม็คปูนด่วนครับ วันนี้โรงงานบางบัวทองครับ เช็คสลั้มคันแรกโดยอาจารย์เสือครับ ดูเนื้อคอนกรีตครับ ต่ำ25 ครั้งนะครับ3 ชั้น8 8 สเต็ง240ครับ เอายก8 เซนครับ ถ้าวัดจอมกลางแล้วแบบเนี้ย
เท่าไหร่เมื่อกี้
9 เซนครับ เอาก้อนไหม ทำก้อนตัวอย่างนะครับ อ้าว
อันนี้เป็นทรงแบบหล่อเป็นคิ้วสี่เหลี่ยมครับ
คิ้วครับสี่เหลี่ยมครับ
ขนาด25 คูณ 25ทำใส่3ชั้นนะครับ
ตำกี่ครั้ง
35 ครั้ง
25 ครั้งครับ
35สิ
35 เอ้า ยังไงกันเนี่ย
35 ครั้ง
35 ครั้ง 3 ชั้น ทำเสร็จ โบมเสร็จ ส่งไปกดที่ไหน
ที่รังสิตครับ
รังสิตครับ ถ้าลูกค้าจะเอาก็นู่นนะ ราชภัฏครับ ส่วนกลางครับ ทำโดยอนาคตผู้จัดการเอครับ แล้วก็ อาจารย์เสยครับ รีบทำงานหน่อยเดี๋ยวไปลุ้นภูเหล็กไฟเร็ว
ได้เบียร์ลังหนึ่งอ่ะ เพราะว่าไม่ใช่ของมัน เดี๋ยวเสียให้ถ้าไม่ใช่มัน
ที่วันวาเลนไทน์ด้วยไม่ใช่เหรอ
ตำ35 ครั้งครับ ส่วนสเต็งวันนี้ที่เราทำก็240ครับ
ชักได้ดีแล้ว
ชักได้9 เซนครับ ชักเมื่อกี้ได้9 เซนก็คือค่ายุบตัวครับ แม่นวะ
สลัมเทป
ฮะ
หรือสลัมเทป
สลัมเทส
ยุบตัวก็ไอ้24
วางงาน2 4 คิ้ว
240
เหนื่อยเหมือนกันนะนี่ตำเนี่ย เหนื่อยไหมอาจารย์ตำอ่ะ ตำอันนี้เหนื่อยไหม
ไปถามเขาคงต่ำสิ ต่ำไปเราก็มัน ทำอย่างอื่นให้มันเลย
ถ้าทำประกวดเนี่ยโรงงานเราได้ที่หนึ่งนะ
ไปให้
หน้าปูนเนี่ยผมนี่แหละให้ ผมดูโรงงานอื่นเนี่ยไม่เท่าเรานะ นี่ครับต้องใช้ค้อนยางนะครับเคาะครับ
ใกล้มาไม่ใช่ทั้งพระทั้งฤาษีไปด้วยกันหมด จะตั้งสำนักในคุก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งว่าเลย เอาอาจารย์เตรียมเครื่องมือมาปาดหน้าดิมีอะไรบ้าง
มาอะไรจะรู้เลย
ฤาษีเยอะ
อ้าว ก็มีสามเหลี่ยมเขาเรียกอะไรสามเหลี่ยมเหรอ
สามเหลี่ยม
อันนู้นเขาเรียกใบโพธิ์เหรอ เกียงอะ
เขียนได้โอ้ยเนี่ย
เกียงใบโพธิ์
อันนี้ สามเหลี่ยม
ปาด
มันก็จะเป็นคุก
อันซ่อนตาเขาเรียกอย่าง สกุป ช้อนตักเขาเรียกสกุปครับ คนนี้เป็นหมดนะครับเนี่ยขับรถอัจจาระบี
ไม่ขนาดเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้เกียงขัดมัน
อันนี้เกียงขัดมันครับ
ภาษาอังกฤษเกียงขัดมัน
คนนี้เป็นทุกอย่างครับอาจารย์นะครับ ไม่เป็นอย่างเดียวครับสับปะรด อ้าวเร็วๆปาดไปปาดมาอยู่นั่นแหละ นี่ครับ ลูดขอบครับลูดขอบครับด้วยเกือบฟองน้ำครับ เนี่ย อันนี้คิดค้นมาเองนะครับ ใครจะเอาไปทำเป็นตัวอย่างก็ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ
ไม่ ลิขสิทธิ์
เกือบฟองน้ำครับ ตัดให้เสมอกับขอบคิ้วครับ นี่ครับ ได้เหลี่ยมได้มุมดีมากครับ ส่วน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับพี่น้อง ข้างๆนี่ก็คือบ่อบ่มครับ แกะเสร็จก็ยกบ่มเลยครับ ตอนนี้ก็มี บ่มอยู่หลายหน้างานครับ ทั้งรัตนาธิเบศร์ทั้งบางบัวทองครับ ตกแต่งหน้าอีกรอบครับ จบยัง จบแล้วไหนเก็บเครื่องมือเก็บยังไง เนี่ยสกูปปี้ ล้างเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาไปขายทิ้งบ่อครับเททิ้ง ข้างๆนี่แหละครับ เอาล้างล้างล้าง ทำความสะอาดดีๆใช้ครั้งต่อไป นี่คืออุปกรณ์ชักสลั้มครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับผม